โอเคครับ งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุด Ats สลับไฟนะครับ ก็งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ทางลูกค้า ให้มา vary นะครับ ให้มาแก้ไขนะครับของเดิมนะครับ ของเดิมเป็น Ats ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนเป็นแบบ magnetic นะครับ ตั้งเวลาโดย timer นะครับ แล้วก็มี ตัว Wi-Fi switch นะครับ <coughs> เนาะ แล้วก็มี ตอนนี้เอ่อตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเวลาสลับอยากให้มันขาดออกจากกัน แล้วก็ หน่วงเวลาได้นะครับ ก็คือไม่สลับแบบต่อเนื่องนะครับ ก็เว้นระยะในการสลับนะครับอ่าตอนนี้ตั้งไว้สิบวินะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต นี่เป็น อ่าเป็น on นะครับ เป็น on ถูกแล้วเนาะ อ่าตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์จาก Tou นะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับ เป็นมิเตอร์จาก การไฟฟ้าปกติ Tod นะครับ ถ้ามิเตอร์ Tou ทำงานนะครับ ไฟหน้าตู้จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto ไปบิดสวิตช์ไปทางขวานะครับ ถ้าเราบิดไปทางซ้ายนะครับอ่า มันจะหน่วงนะสิบวิ ตอนนี้มันเด้งออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสองตัวนี้จะทำงาน เมื่อครบสิบวิ อ่าทำงานแล้วนะครับ ไฟหน้าตู้เป็นสีเขียวนะฮะ โอเค นะครับ กรณีนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์เราต้องการเป็น Tou นะครับ บิดสวิตช์ไปที่ manual นะครับ นี่นะ ตอนนี้สลับปัจจุบันเดี๋ยวสองตัวนี้จะทำงานเมื่อครบสิบวิ อ่า ทำงานแล้วสองตัวนี้ โอเคนะครับ สีแดงทำงาน อ่าปกติต้องอยู่ที่ auto ไว้นะครับ ต้องอยู่ที่ auto เนาะ นะฮะ เดี๋ยวผม test Wi-Fi ให้ดูนะครับ เอ่อ ต้องเป็น auto นะ auto นะครับ off อ่าโอเค อ่าโอ เคนะครับนะ ตอนนี้มันหน่วงอยู่สิบเดี๋ยวสองตัวนี้จะทำงาน ตัว Wi-Fi นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยเนาะ โอเคครับ ก็สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ รับติดตั้งตู้ Ats นะครับ แต่ไม่ได้รับเดินสายไฟ อันนี้เป็นการแก้งานนะครับ ก็ นะมันมีตู้อยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วนะครับอันนี้ ทางรุ่นพี่เขาใช้เป็น auto Ats นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ ใช้ใช้ไปแล้วมันไม่ auto แล้วเนาะ ตัวนี้สามารถสั่งผ่าน Wi-Fi ได้ แล้วก็ใช้ timer ตั้งนะครับ เวลานะ ตัวนี้หน่วงไว้สิบวินะครับ ก็คือ <coughs> ไฟมันจะดับไปประมาณสิบวิ แล้วก็ต่อกลับไปอีกมิเตอร์หนึ่งนะครับ ก็งานเรียบร้อยดีครับ สนใจสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม ช่างเอ็มครับ